Too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but on my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work, never could tie. Look in my eyes.
สักเกียร์สองเกียร์นะ
โอ้ย
ขึ้นอีกแล้ว
อันนี้คือปัญหาหลักของ GTR เลยครับ อันตรายแน่นอน
เราไม่รู้ว่าพังขนาดไหน
อันซ่อม GTR ด้วยตัวเอง
ตัวผม
โอ้โหโว้
เฮ้ย
สร้างมิตรภาพเออมาถึงชวนน่ากลัวมาก
เออ
การหนักมากครับตอนนี้ผ่านไปแค่ สอง นาทีนะ ที่นี่เรียกมาเลยครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ pb supercar photography กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมเพลงนะฮะ ด้านหลังผมนี่แน่นอนชื่อบ่งบอกชัดเจนฮะ Beverly Hills แล้วหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดี แต่ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรครับ เมืองนี้คือหนึ่งในเมืองที่มีประชากรคนรวยมากที่สุดในอเมริกาเมืองหนึ่งเลยนะ แล้วมี supercar นะฮะต่อพื้นที่มากที่สุดในอเมริกาแห่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเยอะขนาดไหนไปเจอกันดีกว่าครับ
Music keeps me dancing.
ด้านหน้านี่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของ Beverly Hills เลยครับ ทุกคนใครที่มาที่นี่ต้องถ่ายรูปกันหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ค่อยร่มขึ้นหน่อย ตรงนี้คืออยู่ใจกลาง Rodeo Drive เลยนะฮะ Rodeo Drive อยู่ตรงนู้น แล้วก็คนมาถ่ายรูปกันแต่ไม่หมด ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงถ่ายรูปกันนะฮะ เฮ้ย อันนี้ Porsche Design ไม่เท่าไหร่นะฮะ นี่นาฬิกาคนดังครับ เจอแล้วครับ ในที่สุดก็เจอนาฬิกา Richard Mille นะฮะ นาฬิกาคนดังครับ เราละไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมซวยฮะ มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ นี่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 คันนี้ของบุคคลผู้โด่งดังนะฮะ และนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูร้านนี้ appointment เท่านั้นนะฮะ ชื่อร้าน Bijan นะฮะ ร้านนี้คือ shop ที่แพงที่สุดในโลกเลยนะครับ ลอง Google ดูได้ฮะ จะมีพวกแบบบุคคลดังเต็มหมดเลย มีบูชด้วยธีมของเขาเป็นสีเหลือง นี่รถแบบ Rolls Royce One Off เลย
อ๋อนี่ไงมีเขียน
Phantom Drophead Coupe นะฮะ ของ Bijan แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วก็อันนี้ก็ลูกของเขามารับมรดกต่อ จริง ๆ เขามี Bugatti Veyron ด้วย ปกติเมื่อก่อนนะ Bugatti จะจอดตรงนี้เยอะแต่ไม่รู้ Bugatti เขาไปอยู่ไหนแล้วนะฮะ ดูรอบๆกันนะฮะ สีเหลืองกันหมดเลยนะครับนี่ โอ้โห ดีไซน์นี่ล้อยังต้องใส่สีเหลือง เป็นเอกลักษณ์ของ Bijan จริงๆฮะ อันนี้นะ combo ความโหดเลยฮะ อันนี้เบนลี่นะครับ โอ้โห Brookland ฮะ Brookland ครับ แล้วก็นี่ครับ Rolls Royce Phantom Drophead Coupe นะฮะ คู่แข่งกันโดยตรงเลยครับ อันแต่คันนี้เป็น one off เลยนะฮะ ดีไซน์โดย Bijan เลยนะฮะ นี่นะฮะ ดูผู้คนรอถ่ายกันเต็มเลยนะฮะ ถ่าย Rolls Royce Bijan คันนี้ ถึงแม้ไม่ชอบรถก็ต้องถ่ายครับ เพราะว่าคันนี้มันโด่งดังฮะ อันนี้นะฮะ The House of Bijan นะฮะ ร้านที่แพงที่สุดในโลกกับรถ Rolls Royce นะฮะ one off ของเขา เสียดายวันนี้บุกติไม่มานะฮะ ให้ดูด้านหน้าของร้านนะฮะ เสื้อส่วนใหญ่นะฮะ ตัวหนึ่งก็อาจจะประมาณล้านบาท up ขึ้นไปนะฮะ ไปกันต่อฮะ bye bye Rolls Royce ครับ ตรงนี้ด้านหลัง shop ของ Bijan นะฮะ มีเบนลี่นะฮะ Bentayga แล้ว Rolls Royce Wraith นะฮะ ปกติเนี่ยทางด้านหลังเขาบางทีเขาเอาปกติมาจอด แต่วันนี้ไม่เจอนะครับ แปลกมากเลย ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังของร้านของ Ralph Lauren นะฮะ ก็มี Bentley Continental จี ที ซี จอดชิวๆอยู่เลยนะฮะ ร้านนี้ก็เจ้าของก็เป็น car collector ชื่อดังคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทำแบรนด์เสื้อผ้าโด่งดังระดับโลกเลยนะฮะ อันนั้นนะฮะมี Rolls Royce ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ Ferrari นะครับ สี่แปดแปด นะฮะ จอดกันชิวๆฮะ อันนี้ก็ด้านหน้าของโรงแรมนะฮะ Beverly Wilshire โรงแรมที่โด่งดังมากๆของ Beverly Hills นะฮะ นี่ครับทางเข้านะฮะ ดูคันนี้กันดีกว่าครับ Ferrari นะฮะ สี่แปดแปด นะฮะ จี ที บี นะฮะ wrap สีโครมฟ้าเลยนะฮะ โครมน้ำเงินหล่อๆเลยครับ คนทั่วไปมองกันเต็มเลยนะฮะ เพราะว่าดูครับ คันนี้นี่สีไม่ธรรมดาจริงๆฮะ เจ็บมากฮะ สีจี๊ดมาก อันนี้ครับรถตำรวจนะฮะ อันนี้ดังมาก บี เอช พี ดี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะฮะ อันนี้เป็นตำรวจที่หนึ่งในโหดที่สุดในอเมริกานะฮะ
ทำไมอ่ะ
จับชอบจับ supercar บ่อย <laughs> จับบ่อยจริง บ่อยมากด้วยนะ ตลอดเวลา โอเคนะฮะ จัดไปฮะ ตอนนี้จะเจอ combo ครับ คันหนึ่งนะฮะ McLaren นะฮะ ไฟว์เซเว่นตี้ เอส ไม่พอนะฮะ Spider Rolls Royce Wraith นะฮะ ขับสวนกันเลยครับ ใน Beverly Hills นี่ที่เดียวในโลกเท่านั้นนะฮะ ที่เจออย่างนี้ เอ้า Rolls Royce อีกคันนะฮะ Wraith อีกคันนะฮะ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เยอะจริงๆฮะ นี่นะฮะ อาร์ แปด กำลังเปิดประทุนค้างอยู่นะครับ นี่เปิดประทุนเอาออกไปแล้วฮะ ต้องถ่ายเซลฟี่ด้วย เอส อาร์ ครับ โอ้โห อย่างโหดครับ ตกใจมากครับ จัดไปอีกคันครับ Rolls Royce Ghost ฮะ นี่ครับ Aston Martin นะฮะ ดี บี สิบเอ็ด ขับไปแล้ว นี่นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่Pagani Beverly Hills นะฮะ ปรากฏว่าเจอเรื่องที่น่ากลัวมากเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะแอร์แบ็กระเบิดเลยนะฮะ อันนี้เขาชนทีนึงระเบิดเลยนะครับ ดูฮะ ใช่แอร์แบ็กกระจุยเลยครับ นี่โอ้โหชนอย่างแรงอ่ะ โอ้อันตรายมากฮะ น่ากลัวมาก เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะ โอ้รถชนอย่างหนักนะฮะ เละมาก เละยังนะ โอ้โห เป็นสองคันเจอกันนะฮะ อันตรายมาก
ที่นี่รถเบนซ์
โอ้โห เละเลยนะฮะ ไปดีกว่าครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เละเลยฮะ โอ้เขาชนเละยับมากอ่ะ อันนี้นะฮะ อันตรายมากครับเมื่อกี้ชนต่อหน้าต่อตาครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะฮะ แต่อันตรายจริงๆนะฮะ เป็นอุทาหรณ์เลย
รถมันขับไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือว่าทำเลือด
น่า โอ้โห แต่คันนี้นะ โอ้โห มันยุบเยอะมากเลยนะ ลองดูสภาพดิ เทียบกับเบนซ์คันนะ น่ากลัว โอ้โห ยุบ
เรียงระวัง
ไปไปไปเลยดีกว่า ชนสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
เรียงมันรถอะไรอ่ะ
อันนี้ Huracan แอล พี ห้าแปดศูนย์สอง Spider ครับ Aston Martin Vantage นะ วี แอท Vantage หล่อๆเลยครับ ตรงนี้ Corvette นะฮะ โอ้โห wide body ซะด้วย Porsche กันชนหน้ายับฮะ เนี่ยเหตุการณ์ โอ้โห เหตุการณ์หนักมากครับ ตอนนี้ผ่านไปแค่ สอง นาทีนะฮะ ที่นี่เรียกมาเลยครับ เพราะว่าเขาต้อง clean up นะฮะน้ำตรงนี้น้ำมันมันรั่วหมดเลยนะฮะ อันตรายมากครับ ดูฮะ รถดับเพลิงเต็มไปหมดเลยครับ อันตรายจริงๆครับ อันตรายฮะ เราต้องออกให้ออกให้ห่างไปนะฮะ อันตรายมากครับ ตรงด้านนู้นนะฮะ แอร์แบ็กเปิดทั่วคันเลยครับ อยู่หน้า Lamborghini นะฮะ ถ้าไฟไหม้ขึ้นมาเดี๋ยว Lambo ติดไฟด้วยครับ อันตราย โอเค เดี๋ยวไป spot รถกันต่อนะฮะ เราจะขับ GTR ไป spot รถ อยู่ท่ามกลางชุมชน ต้องเสียงดังมากไม่ได้ครับ
Five hours later.
เดี๋ยวสักเกียร์สองเกียร์นะ
โอ้ย โอ้ย
รู้สึกไงฮะแข่ง PB Supercar
กลัวเสียวดิ
มันก็เร็วแบบว่าสุดขีดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของรถคันนี้ผมบอกเลยว่า Nissan GTR มัน all all wheel drive มันจะทำให้ความรู้สึกแบบว่ามันเชื่อมั่น
ก่อน โอ้ย
แต่ต้องจับพวงมาลัยสองมือนะคันนี้มันแต่เป็นรถที่แบบว่าตอบสนองดี handling เนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าชิขึ้นอีกแล้วไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยเมื่อกี้
ขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้อไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ด้วย
อันนี้คือปัญหาหลักของ GTR เลยครับ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เมื่อกี้เห็นว่าไม่ไม่ได้กด paddle shift เลย
ไม่ได้กดเออแล้วอยู่เกียร์อะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้เกียร์ห้าแล้ว
งงนะ เออ
ตอนแรกตอนแรกเกียร์สี่แล้วก็พอปรับปุ๊บกลับมาเกียร์ห้าอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนยืนยันนะฮะ
มีปัญหาละคันนี้ GTR เนี่ยชอบมีปัญหา
เราต้องออกแล้วก็ไป exit ไป reset ไม่งั้นขับไม่ได้ดูนี่กี่ไมล์สิบห้าไมล์
ขับคือสามารถขับได้แต่จะขับเต่าเลยอะ
เออเดี๋ยวงั้นมาพูดอารมณ์กันเลยดีกว่า
อ่ะพุทธ เออ
ในเมื่อรถมันมีปัญหานี่นะก็อันนี้บอกตามตรงนะว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาของตัว GTR แบบที่ modify หรือเฉพาะตัวนี้ที่แบบ modify โดยเฉพาะแต่บอกตามตรงว่าเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า sensitive มากคือผมเนี่ยขับคือเกียร์มีถึงเกียร์หกซึ่งเพลง พี บี เอาจริงผมก็คิดว่าบางทีเพลง พี บี อาจจะไม่ได้ shift ไปเกียร์หกก็ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันเหมือนว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะผมลงเกียร์สี่เมื่อกี้แล้วก็ไปเกียร์ห้าซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นงั้นนะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ shift เกียร์แล้วอยู่ดีมันก็ขึ้น
เออมันขึ้นเองเลย
transmission พังซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะออก exit ละคือมันอันตราย
อ่ะอธิบายปัญหาหน่อยว่าพอ ปัญหานี้เกิดขึ้นอ่ะไอ้เรื่องของ transmission เปิดเกิดขึ้นการขับเกิดอะไรขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะอธิบาย
คือปัญหาการขับมันคือว่ารถคันนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะ มันเหมือนขับออโต้อะแต่เป็นออโต้ที่แบบ เนี่ยดูดูผมผมเหยียบสุดแล้ว
รอบต่ำ
รอบต่ำรอบเออเร่งไม่ขึ้นเลยคือมันจะไม่
เร่งไม่ขึ้นอ่ะ
มันแปลกอะ และมันก็เหมือนออโต้อะแต่เป็นออโต้ที่ ออโต้ที่ไม่ฉลาด คือออโต้ที่ไม่ฉลาดหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาเราเหยียบเร่งเร่งพุ่งขึ้นเนี่ย มันควรจะพุ่งคือมันควรจะเหมือนรถเกียร์อย่างเช่นบอกง่ายๆเลยซีรีส์สี่เนี่ยมันลดไปประมาณสองสามเกียร์แต่คันนี้เนี่ย รถคันหลังตามมันเยอะเลยผมต้องเร่งเร็วขึ้นแล้ว เดี๋ยวคงต้องออก exit จริงๆแล้วเพราะว่ามัน
คือตอนนี้เร่งจะไม่ขึ้นละ
เออคือตอนนี้บอกเลยใครท้าแข่งมาผมยอมแพ้
นี่คือปัญหาเลย แพ้แน่นอนน่ะเพราะว่าเร่งไม่ขึ้นต้องไป reset ก่อน
เออปัญหามันค่อนข้างจะเรียกว่า sensitive มาก แล้วมันเป็นปัญหาที่สำคัญคือเรื่องของเกียร์ พอเกียร์เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะ shift เกียร์อะไรได้เลย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ น่ารำคาญอ่ะ คือขับแล้วมันจะไม่ค่อยสนุก เพราะว่ามันเกิดบ่อยคือเมื่อกี้ผม shift เกียร์แล้ว ก็พยายามมองเกียร์ตลอดนะว่าเกียร์สี่หรือเกียร์ห้า คิดว่าไม่ได้พลาด ควรจะ ไป exit ไม่งั้นก็อันตรายถ้าขับเงี้ย
ใช่ อันตรายแน่นอนอ่ะ
คือเราไม่รู้ว่ามันพังขนาดไหน
ใช่
โอเคเดี๋ยวเขามาซ่อมละเดี๋ยวจะโชว์นะฮะผมภาพเป็นช่างภาพวันนี้มาจัดว่า
หยิบของอุปกรณ์ช่างก่อน
โอเค อุปกรณ์ช่างแล้วมะ
อุปกรณ์ช่าง โอเค พร้อม ตอนนี้นะฮะ ต้องมา reset อีกรอบมีปัญหาอีกแล้วครับ ต้องซ่อม GTR ด้วยวิธีเดิมอีกเช่นกันนะฮะ ก็คือใช้สแกนเนอร์เนี่ยนะฮะ แล้วก็ต่อเข้ากับ ช่องด้านล่างนะฮะ แล้วก็ reset ทุกอย่าง process เดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ GTR คันนี้อย่างหนึ่งนะฮะ แรงจริงครับ แต่การ shift เกียร์จาก ห้า ไป หก นี่มีปัญหา แต่เมื่อกี้ไม่ได้ shift ด้วยซ้ำจาก ห้า ไป หก ก็เลยงงว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ ให้ดูหน้าจอนะฮะ ตอนนี้คือ on อยู่ คือคือเครื่องยนต์นะไม่ได้ on แต่ระบบ System เนี่ยเปิดอยู่ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ transmission ตรงนี้นะฮะ ข้างบนบนขวาสุดเนี่ยกระพริบ เดี๋ยวจะอธิบาย step วิธีการซ่อม GTR ด้วยตัวเองนะฮะ ซ่อมปัญหา transmission โอเค ต้องเอาเสียบเคเบิลนะฮะ เข้ากับไอ้ตัวอันนี้เขาเรียกสแกนเนอร์ เสียบเข้ากับช่องตรงล่างนี่อะ
มาละขึ้น
อ่ะถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อน ถ้าจะซ่อม GTR นี่ต้อง นี่ ตรงนี้เลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
จับนะครับ
เออ โอเค นี่ช่องข้างล่างนี่ เสียบตรงนี้ มองยากหน่อย ถึงเวลาซ่อม
ต้องสตาร์ทรถก่อนเพื่อให้ power โอเค มาฮะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปที่จูน ไปที่จูน แล้วก็ไปที่ ที ซี เอ็ม Map นะ แล้วก็
เรื่องโหมดสี่
มันไม่เกี่ยวกับโหมดอะไรช่างมัน คือเราเราอย่าไปจำอันนี้คือสำหรับคนอื่นก็อย่าดูโหมดนะฮะ แต่สำหรับนี้ก็ อันนี้มันเป็นตัวเหมือน
โอ้โหโว้
เฮ้ย จาราโน่ปะ
Huracan Huracan
ผ่าน
Huracan เออเอาต่อ
ก็ก็ reset นะ คืออันนี้มันเหมือนแบบเป็นระบบคอมพิวเตอร์มันพังอ่ะ คือไม่ใช่ว่าแบบว่าเกียร์พังน้ำมันเครื่องหมด น้ำมันเครื่องพังน้ำมันเกียร์หมดอะไรอย่างเงี้ยซ่อมไม่ได้ แต่เนี้ยมันคือแบบเหมือนคอมพิวเตอร์มันพังเราก็สามารถที่จะ reset พวกนี้ได้ก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะ เดี๋ยวไปดูตอนจบเลยดีกว่าว่าเป็นไงไป
ตอนนี้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นเรื่อยๆ
ก็รอไปก่อนแล้วกัน
ต้องรอไปก่อน ผ่านไป สิบ นาที ซ่อมเรียบร้อยต้อง reset อีกละ อันนี้คือเป็นวิธีเบื้องต้นในการ reset นะฮะสำหรับซ่อมระบบไอ้ transmission หัว transmission อันนี้มาก มีปัญหาบ่อยสุดขีด
โอเค process เสร็จแล้วตอนนี้เขาบอกว่าให้ปิด
เรียบร้อยแล้วครบ
ดับเครื่องก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อยอ่าดับเครื่องก็กดปุ่ม
ดับเครื่องแล้วก็ โอเค ก็ดับไปสักเขาบอกว่าสิบถึงสิบห้าวิ
เออ แต่ไม่ต้องเหยียบเบรกใช่ไหมถูกไหมเออไม่ต้องเหยียบเบรก
ไม่ไม่ตอนตอนตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่ต้องแต่ต่อมา
เออ
แล้วเราก็
ตอนนี้ไอ้ติดติดติดเนี่ยหายไปละ
เขาบอกเช็คเช็ค กำลัง in process อยู่นะฮะ
เอามาดูกันว่าไอ้สัญลักษณ์นั่นน่ะสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะเป็น transmission ก็คือระบบขับเคลื่อนเนี่ย เดิมมันจะกระพริบอยู่ทางมุมขวาบนสุด ตอนนี้มันหายละ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีละ ตอนนี้สัญลักษณ์ตรงนั้นหาย ซึ่งแสดงว่าตอนนี้เรา reset เรียบร้อยละ จบเรียบร้อยทั้งหมดใช้เวลาประมาณกี่นาทีดีสิบนาทีไหม
เกือบเกือบสิบนาที
เออประมาณเกือบเกือบสิบนาที นี่แหละคือวิธีการ reset GTR ด้วยตัวเองครับ ถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนจากเกียร์ ห้า ไปเกียร์ หก แต่อันนี้จะเกิดเฉพาะ GTR ที่มีการจูนหนักอย่างคันนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ทุกคันจะเกิดอย่างนี้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็จูน GTR หนักกันอยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะ เข้ารถกันไปครับ หวังว่า transmission จะไม่พังอีกรอบ
หวังว่านะฮะ
โอเค โอ้ย คนเมื่อกี้คุยดี เออ
ดูดูหน้าตาโหดเลย
เออ แต่แบบสร้างมิตรภาพเออ
เออ
มาถึงชวนคุยดีอ่ะ บอกชมรถดีเอ้ย
เออ
รถมันดีจริง ยอมรับ ให้ผ่านโค้งตรงนี้ก่อน โค้งมันอันตราย ไว้ตรง ตรงที่อ่ะ ยาวเลย รถนั้นไม่ใช่ตำรวจแน่นอนเห็นละ โล่งๆครับ
อ่ะพร้อมไหมนะ
เออ พร้อม โอ้ย ความเร็ว แป๊บเดียว ร้อยยี่สิบ ไมล์ per hour แป๊บเดียวเลย
เสียดายพี่ดอชไม่อยู่เมื่อกี้พี่ดอชขับเร็ว
ถ้า Dodge มา
อยากสักเกียร์สองเกียร์
มัน Dodge อะไร Challenger
Charger
โล่งๆเลยเนี่ย
นิดเดียว เนี่ยจริงมันมัน
เสียงมันน่ากลัวมาก
มันเร็ว
คือมันเร็วจริง แล้วเสียงมันยิ่งน่ากลัวมันมันคือความรู้สึกอะ มันทำให้เรารู้สึกกลัว มันคำรามเหมือนกอซิลล่าร้องอะเอาเงี้ยดูในหนังแล้วกอซิลล่าร้องนี่คือแบบมันใช่อะ
เลยตายขึ้นเลย
โอ้โห กดไปถึง red line แป๊บเดียวนี่คือตามพวกคันหน้าทันกันหมดเลยอะข้างหลังหายหมดทุกคัน ก็อดซิลล่าน่ากลัวจริงๆ น่ากลัวมาก คืนนี้ขอพักผ่อนกันนะเหนื่อยมาก แล้วก็เมื่อกี้เหงื่อออก เพราะว่ากลัวมากคันนี้
ร้อนด้วยในรถ
ร้อนด้วย
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe pb supercar photography กันต่อกับให้กันเยอะๆเลยนะฮะ แล้วก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ผมเพลง แล้วก็นี่ครับ
ภาพครับผม
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ